สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาน้องเมอฌินน์ไปรับวัคซีนกันครับทุกคน ที่เมืองสุรินทร์ครับ พร้อมหรือยังครับผู้โดยสาร น้องเมอฌินน์พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วยิ้มหน่อยครับ พร้อมแล้ว เดี๋ยวหนูจะได้โดนฉีดยาแล้ว สิบเท่าไหร่ครับ สิบสาม สิบสามเหลืออีกเหลืออีกสิบกว่าวัน ถ้า ถ้าได้อีกหกสิบวันก็ได้ร้อยยี่สิบพอดี อย่างน้อยถ้าเดือนหนึ่งได้ร้อยขึ้นก็ยังดีเนาะ เดือนละสามพันห้าก็ยังดีไหม แวะเติมน้ำมันที่ปตทเมืองสุรินทร์ครับทุกคน ว่าแล้วต้องหลับ โอ้โห ขับรถไม่ถึงสามสิบนาทีเลย หลับแล้ว หลับแล้วแหละครับ สบายเลย หมาน้อย หมาน้อยหลับแล้ว เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วลูก เดี๋ยวเราได้ตื่นมาโดนเข็ม ได้แล้วครับ อ้าวหลับต่ออีก นะ ไปหาหมอคุณหมอกันครับ น้องเมอฌินน์ถึงแล้วไปหาคุณหมอกันลูก ตื่นได้แล้วครับ ถึงคลินิกแล้วลูก ถึงคลินิกแล้วครับ ไป ไปหาคุณหมอกัน ไปให้คุณหมอฉีดยากันครับ หนูโดนฉีดยาแน่ อยากรู้เหมือนกันว่าจะร้องไห้ไหมรอบนี้ เพราะว่าหนูเริ่มรู้เรื่องแล้วครับ จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับ ถึงเวลาที่หนูต้องเจ็บตัวแล้วลูก
ป้าชอบปู่
ถึงเวลาที่ต้องหนูต้องโดนเข็มแล้วครับ
ป้าชอบปู่เนาะ
พร้อมหรือยังครับ
คุณหมอใจด
พร้อมหรือยังลูก
ี
พร้อมไหม พร้อมไหม เราต้องใส่หมวกก่อนนะลูก ใส่หมวกเท่ๆหล่อๆไป ใส่หมวกเท่ๆหล่อๆเลยไป ไม่เอาไม่เอาไม่อมรองเท้านะครับ คนเก่ง มาครับพาอุ้มหน่อยมา ไปกันเลย ไปกันเลยครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถึงแล้วลูก ถึงคลินิกแล้ว หนูกลัวไหมลูก
หกเดือนก็ไม่ต้องหยอดแต่ก็จะมีแค่ฉีดแข็งบวมแต่เข็ม
กลัวไหมครับ ไม่กลัวใช่ไหม ไม่กลัวหรอกเนาะ
วัคซีนเสริมก็มีเสริมได้ก็คือตัวไข้หวัดใหญ่
ไม่กลัวหรอก คนเก่งไม่ต้องกลัวเลย
ก็จะเริ่มฉีดได้ตั้งแต่อายุหกเดือนขึ้นไป
เสร็จแน่ๆเลย เสร็จแน่ๆเลยครับ ไอ้ยา ยา ยา ไม่กลัวเลยเหรอลูก ไม่กลัวเลยเหรอครับ สวัสดีครับ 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 เมอฌินน์ครับ เมอฌินน์ เมอฌินน์ มองกล้องหน่อยลูก
สำหรับวัคซีนหลักอีกทีนึงก็จะเป็นช่วงอายุ
นี่อันนี้อันนี้โคอันนี้กระทิง อันนี้นี่แพะลุง แพะ อันนี้ตัวอะไรครับ อันนี้ผึ้งเหมือนผึ้ง แตะผึ้งหน่อยเนาะ แตะผึ้งผึ้งหน่อย
ในลิ้นชักในตู้
ไม่กล้ากลัวเหรอครับ หนูกลัวเหรอลูก ไอ้ยา ยา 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 ไม่กลัวเลยเหรอลูก หนูไม่กลัวเลยเหรอครับ มองกล้องหน่อย
ของน้องปันเรียบร้อยแล้ว
น้องมาชีนั่งดีๆลูก มองกล้องเหรอ
อันนี้จะเป็นตัวยาที่คุณหมอ
อันนี้แปดจุดสี่เลย
นะคะ
สีเขียวอะไร
มองกล้องลูกมองกล้องมองกล้อง
ป๊าป๊าไว้ออกค่ะ
กี่กิโล
แปดจุดสอง
น้องน้องขึ้นก่อน
เออถึงตรงนี้ก็ไม่ได้ช้าไป
แล้วที่ว่า
นั่งเร็วแล้วหลังจากคลอดนี้ก็เกี่ยวไหมคะ
ห้ามดื้อนะลูกเดี๋ยวคุณหมอฉีดยาให้
ไม่คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่า
เห็นไหมเจอคุณหมอแล้ว
จริงๆมันเป็นอันฝึกอันหนึ่งเพราะว่าเขาจะต้องพยายามที่จะงัดตัวขึ้นมา
เจอคุณหมอแล้วเจอคุณหมอครับ
เออ
แล้วอย่างเหมือนตอนเนี้ยบางทีเราจับอุ้มแล้วขาอยู่กับพื้นผู้ใหญ่ก็ว่ายายนะคะจะโกงอันนี้ก็เกี่ยวอีกไหมคะหรือว่าก็ไม่เนาะ
นี่ไง
เออไข้หวัดใหญ่มันมีโอกาสมีไข้ได้นะแบบมีอาการเหมือนไข้หวัดได้เลยหมอจะแถมยาพาราลดไข้ไปให้ด้วย
อืมก็คือผลข้างเคียงแต่ส่วนมากเขาฉีดกันไหมคะ
อืม ใช่ข้างเคียง ฉีดควรฉีดไข้หวัดใหญ่ระบาดไข้หวัดใหญ่ตอนนี้สายพันธุ์เอระบาด
ใช่ไหมคะ
อืม
กันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ
เจอคุณหมอแล้วคุณหมอ
เออมงกุฎก่อน
หมอจะลง
มงกุฎให้น้องก่อน
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง ไปก่อนลูก
สี่สิบสามจากอันเก่าสี่สิบเอ็ดนะ จ้ะขึ้นอยู่อ่ะเดี๋ยวส่วนสูงสักครู่
ครับผม ไม่ต้องกลัวหรอกจ๊ะอี จ๊ะอี
อันนี้เข้าเต้าหรือกินขวดอะคุณแม่
กินขวดค่ะ
ปวด
อ๋อกินขวดเนาะจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะ
วาย
ไหว
นี่นี่ลงมาลงมาอยู่นี่
ไปดูก่อนลูก
ลงมาลงมา
นี่ไง
นี่ไงครับนี่ไง
นี่ไงนี่ไงลงมา
กระเป๋าอยู่นี่ลูก
ลงมาลงมาชอบลงมาหรือเปล่า
เอาไหม
ไม่ยอมไม่ยอม
ตัวใหญ่มากเลยนะ
ไม่ยอม ดูเธอดูเธอ
สู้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 เก่งคนเก่งลูกเข้าไปอยู่นี่เองครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บนึงนะ
หกสิบห้าอะ
โอเค
แป๊บหนึ่ง
น่ะ
เห็นไหมเสร็จแล้วไม่เห็นอะไรเลย
มาเสร็จแล้วอ่ะค่อยนอน
สี่สามหกห้าอ่ะ
แล้วมาฉีดวัคซีนกันครับ
อาจับนิ้วอาจับนิ้วหรือเปล่า ครับ โอ้ โอ้ โอ้นี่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 
มันดังหู
เสร็จแล้ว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 
เอาเหรอ โอ้ หมดแล้ว
ร้องแค่นี้แหละ
โอ้คนเก่งคนเก่งไม่อายก็หลบเอ้ยมองกล้องไหนใครใครขี้แย ไหนหนูบอกหนูจะไม่ร้องไห้ไง ไหนครับไหนไหน ไม่ร้องแล้วเก่งมากเลย
แค่นี้นะลูก
ดื่มนม หนูหิวหนูหิว ครับทุกคนก็น้องเมอฌินน์ก็รับวัคซีนมันที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ฉีดสองที่ครับ ฉีดขาสองข้างเลยวันนี้ร้องไห้ครับเพราะว่าน้องอายุหกเดือนแล้วเริ่มรู้เรื่องแล้วนะครับต่อไปก็เดือนหน้าฉีดอีกเข็มหนึ่งแล้วก็อีกที อีกทีเก้าเดือนเนาะเก้าเดือนก็น่าจะ รู้เรื่องน่าจะร้องนะครับทุกคนครับ